สวัสดีครับพบกับผม MAXGAMING นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม
Libertad!
Far Cry ภาคที่ 6 นะครับ
Take out el presidente.
ผมก็
Give me a reason to stay in Yara.
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ตรงนี้มันเข้ายังไงวะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเล่นสักหนึ่งภารกิจกันดีกว่านะครับผมก็อาจจะดูกระตุกกระตุกลื่นๆบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า เกมมันค่อนข้างกินทรัพยากรแบบโคตรโคตรโคตรเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนนะผมหาทางเข้าก่อน
¿Qué bola?
เดี๋ยวนะทางเข้า มันต้องเข้าข้างล่างวะแป๊บนึงนะทุกคนทางเข้าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเคผม เจอแล้ว
Nice one taking the hotel.
ห้องมันจะดูแคบๆนิดนึงนะครับ กูก็งงตั้งนานว่าทางเข้ากูอยู่ไหนนะฮะมา พร้อมพร้อม มาโชว์สักหนึ่งภารกิจกันดีกว่าทุกคน นี้
I have just.
ทำไอ้นี่ดีกว่า ทำของเอลไทเกอร์นะฮะ
I like these young guerrillas.
ไป
Castillo has many bullets, but we will have Carlito.
National Teacher นะครับผม ให้ไปที่
Carlito only needs one.
1,726 กิโลเอ้ย 1,728 เมตรนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อน เราสามารถวาร์ปไปได้ไหม วาร์ปไม่ได้ด้วยนะฮะทุกคน งั้นเดี๋ยวเช็คก่อนมีรถไหมเดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบนดีกว่ามีรถหรือเปล่า He's at the Museum of the False
If you're going to the museum, don't believe everything.
Revolution นะครับ ไป ต้องไปที่มิวเซียมนะทุกคน เดี๋ยวก่อน
Hola.
โหลาส้นตีนอะไรหลบไปคนจะออกโอ้แหม ยืนขวาง ซะ
How long does it take to check IDs?
เฮ้ยมีรถเปล่าวะ ไม่มีรถวะทุกคน เมืองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเฮ้ยมีรถมีรถมีรถผมเจอรถผมเจอรถ เดี๋ยวเราขับรถไปทำภารกิจกันดีกว่านะครับ อีก 1,700 เนาะ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะทุกคนแมปมันค่อนข้างแคบเฮ้ย กดผิดต้องกด E นะฮะ ไป แป๊บนึงนะผมยังไม่ได้มาโอ๊ยชนคนอีกนะฮะไม่ได้มาร์คจุดไว้เลย ปึ๊บโอเคเรียบร้อย
¡Vete a la mierda!
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมแมปมันไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมแมปมันเป็นดำๆวะทุกคนแป๊บนึงนะ อ๋อมันเป็นป่าผมอยู่ในป่า กูมาผิดทาง ชิบหายแล้วทุกคนเอารถขึ้นก่อน โอเค ไป มา เราก็เฮ้ยเดี๋ยวนะ แมปมันไม่ขึ้นว่ะทุกคน แผนที่แม่งบั๊กอีกแล้ววะเนี่ย ขยันบั๊กชิบหายเลย ดูแผนที่ทางซ้ายล่างนะทุกคน มันจะเป็น ดำๆมืดๆนะจริงๆมันจะเป็น navigation บอกทางให้นะซึ่งอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งบั๊กอะไรนะ เป็นปัญหาชิบหายเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับเราดูแผนที่เปิด M ให้กด M นะครับแล้วก็เปิดดูไปเรื่อยๆ มันจะมีกระตุกบางช่วงนะทุกคนเกมมันกินทรัพยากรเยอะมากเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เองจะเอาเครื่องกูไปทำอะไรนะ จะเอาให้เครื่องกูไฟไหม้เลยหรือเปล่า บอทเยอะเหลือเกิน ไป ตอนนี้ให้ไปที่ Liberty นะครับ Carlito นะ น่าจะให้ไปหา Liberty Carlito แหละน่าจะเป็นชื่อคนนะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่า He's the museum นะครับอยู่ที่ museum เนาะ ขับไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็ถึง อาจจะมีกระตุกบ้างทุกคนเนี่ยเห็นไหมเริ่มกระตุกแล้วอุ้ยโอ้โห ตายห่าไปเนี่ยแท็กซี่ กูขอโทษกูมัวแต่ให้เขาดู ดูประสิทธิภาพว่าเกมแม่งกระตุกขนาดไหนนะบางทีมันก็สวยนะแต่ว่าแม่งแลกกับความ พวกการกระตุกนะทุกคน แม่งแดกยางกูไปแล้วเรียบร้อย ไอ้พวกนี้มันกวนตีนทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันทำยางรถผมแตกนะทุกคน มาดิมาดิกูยิงไส้ทะลักนะ เฮ้ยใครเปิดเสียงหวอวะ เอ็งเปิดเสียงหวอทำไม โอ้แม่งพังไปแล้ว ชิบหายแล้วไม่ทันละ ทุกคนเดี๋ยวผมซ่อมรถก่อนนะ ขออนุญาตซ่อมรถแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อละ โอเค เดินทางกันต่อดีกว่าทุกคนไป แม่งจะเอากูให้ได้เลยนะ ไป โอ้ยางแตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย คือเองจะเอาทุกซอกทุกมุมเลยปะเนี่ย เอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ เป็น mechanic หรือเปล่าเป็น mechanic หรือเปล่าหัวแตกไปดิ เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยปะเนี่ย โอเคตาย อุ้ย ตายห่านะ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าทุกคนแต่รถกูพังอยู่แล้วอะ ซ่อมรถก่อนทุกคน โอเคเคลียร์เรียบร้อย ไป ขึ้นรถกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขึ้นรถไงวะโอเคได้ละ ไป ลาก่อนเพื่อนๆ ผมจะรีบไปนะภารกิจกำลังรออยู่นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะห่างหายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็กำลังหาเกมใหม่ๆมา cast อยู่นะซึ่งกูได้ซื้อ Far Cry 6 มานะครับในราคา400เอ้ยไม่ใช่ในราคา130 30กว่าบาทนะครับเพราะว่า ผมไปคืนเงิน Ubisoft ตอนที่ซื้อ Assassin's Creed Black Flag มานะแล้วก็ได้เงินคืน2 เท่านะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาผิดพลาดอะไรหรือเปล่าแต่ก็ขอบคุณ Ubisoft นะครับที่ให้ผมซื้อ Far Cry มาในราคา131 บาทนะก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการซื้อนะครับ เพราะว่ามันใส่โค้ด Allegiant 22ด้วยตอนนี้มันหมดละ
El Tigre,
มาถึงละเรียบร้อย
I'm at the museum.
So am I.
If you want to see photographs of us when we were young and dumb, put your gun away and walk in like a turista.
เรา ต้องเข้าทางไหนวะ เดี๋ยวนะผมเก็บปืนก่อน
I don't bite.
ป้องกัน เพื่อความปลอดภัยมีอะไรให้เก็บ เกมนี้นะฮะ มันจะเน้นเก็บของนะฮะผมก็จะเก็บแม่งหมดเลยนะมีอะไรให้เก็บก็เก็บไปให้หมดนะ มันจะเป็นจุดกลมๆนะฮะ Hola Hola หวัดดีหวัดดี Hola คนนี้เปล่าวะ
What took you so long?
El Tigre, what are you doing? Are you not worried about getting recognized?
อ๋อ มันมาทำอะไรวะ ตรงเนี้ย
Don't worry. I brought markers for autograph. Don't care about history?
พิพิธภัณฑ์อู้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ทาง security มันปิดเรียบร้อยแล้วตรงนี้เปล่าวะ เอ๊ะ ทางนี้ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ไม่เคยอ่านอะไรเลยนะฮะ
Hey.
กดปิดอย่างเดียว เฮ้ยโทรศัพท์ด้วย เท่ว่ะทุกคน คอลเล็กหนังจระเข้ เฮ้ยปืนว่ะ
Yo creo que está buscando a su marido.
ได้ปืนด้วยทุกคน
Se le olvida que está muerto.
สักครู่นะ อ๋อเป็นของพิพิธภัณฑ์นะกูไม่อ่านหรอกเสียเวลา จะรีบไปหาไอ้คนนั้นน่ะไอ้อะไรนะ เฮ้ย
El Tigre!
มันได้ทำอะไรอ่ะ
Fucking tank!
Por supuesto!
ทำในรถถังอ่ะ
What were you expecting? He's Carlito!
repair เหรอ โอเค repair ก็ได้วะ โอเครถถังปลอดภัย
Something.
แอบหลับเหรออู้งานเหรอ เอ็งอู้งานไง repair รถถังก่อนทุกคน ขับได้ละมั้ง เฮ้ย เอ็งยิงอะไรเอ็งยิงอะไรกัน เอ็งแอบยิงอะไรกัน แม่งเปิดเครื่องหวออีกแล้วไป เน้นลุยครับเน้นลุย อยู่ไหนวะ มันให้ drive Carlito แล้วสรุปแล้ว Carlito เป็น ชื่อรถถังนะฮะทุกคน ไป
Not dying today.
ไม่สนใจแล้วกูได้แล้ว โอเค น่าจะเป็นฉากที่ดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ยขับรถถัง ติดอะไรวะทุกคน ไป let's go
Carlito!
ขออีกนัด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 
You did it!
You should have said from the beginning that Carlito was a tank.
ระเบิดเลยนะทุกคน
Whoa! What are you talking about?
ให้กูขับไปไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ
Everyone knows
เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อน
There's a cave we
เล่นแบบไม่ต้องมีเพลงแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันเสี่ยงลิขสิทธิ์เกินไปนะทุกคนเดี๋ยวมันโดนแบน
bridge. Nothing will
เฮ้ยทำไมรถถังมันขับยากจังวะทุกคนแป๊บนึง แม่งเห็นแม่งขับโคตรยากเลย ให้ขับไปไหนอะโอ้ยตรงนั้นเลยเหรอ แอบไกลอยู่นะ แอบไกลอยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่ภาวนา ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่คณามือของ MAXGAMING อยู่แล้วนะ ไป มันให้ get Carlito to cave นะครับให้ไปเก็บไว้ที่ถ้ำเนาะ ไปดูกันดีกว่าถ้ำมันอยู่ตรงไหนนะครับ เอาซิเอาซิ เฮ้ยติดอะไรวะ สวัสดีครับวัยรุ่น
Behind this sign on the right is a path to the ravine.
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมัน
<laughs> Let's do this!
ส่งแฟนเรียกแล้วทุกคน
Stop us!
ไป ไม่มีอะไรต้องทำนะไม่มีอะไรต้องน่ากลัว ขับไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้มันให้ไปที่เคฟนะครับทุกคนเดี๋ยวมันอะไรวะน่ะโอ้โหแล้วใครยิงวะน่ะระเบิดเลย ข้างหน้ามีรถด้วยเหรอ เป็นไง
This much
แตกครับ
Lobo's day. There's something
ปล่อยไฟปล่อยไฟ
to tell you.
<laughs> ปล่อยไฟ
Now is not the time!
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
It's
ผมก็ไม่หลบด้วย รถพังแม่งก็ไม่หลบเรานะ
I said he was.
Listen, I'd love another story about you, Lobo, the legends, no!
ทุกคนแป๊บ นึงนะ มันจะขับยากนิดนึงนะทุกคน
But I'm busy right now.
Yeah,
โอเค
you're right.
น่าจะใกล้ถึงแล้วทุกคน
Must have his revenge. Vamos!
ฉากขี่รถถังนะครับเฮ้ย ให้ขับดำลงไปนะ อ๋อนึกว่าให้ลงน้ำนึกว่าให้ลงน้ำลงไปนะครับ มันจะให้ขึ้นทางนี้นะ โอเค ตาม แสงไฟไปแล้วกันนะ อุ้ยเต็มที่ เต็มที่เลย
Hey, El Tigre!
รถถังกูไฟไหม้เลย
Carlito's really old and taking a beating. Is he even going to make it?
Carlito's the one
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
killing, baby Tigre. No one can kill Carlito.
ชนแล้วมันบวก10ว่ะอะไรก็ไม่รู้อะ
We're almost at the cave.
<laughs> ไป
It's going to
ขับไปเรื่อยฮะทุกคน
I think Carlito's my new favorite legend.
I'll pretend you didn't say that. But I get it.
อีกไม่นานทุกคนจะถึงถ้ำแล้วแหละ ติดอะไรวะ ขับก็ยาก อะไรก็ยากเลยนะ ถึงแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขึ้นทางไหนวะ โอเค ถึงแล้วทุกคน
Cave, Danny! Turn in there!
Okay.
เรียบร้อย ขับเข้าถ้ำไปเลยนะ โอเค
Lorenzo, you came!
What the fuck is he doing here?
I wanted him to see Carlito for himself.
<laughs> Mi compay.
How many years since you've been down this mountain?
Too many. Carlito and I, we have a lot of good memories.
Time to make some new ones.
You should join us, hermano.
War is over when we are all free.
See! <laughs> Hey, come.
Come on, it's gonna be good.
I'm good.
Come on.
โอเคทุกคน Operation Complete เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วกัน mission เป็น Main Operation เป็น mission หลักของเกมนี้ได้แหละ ก็
War is over when we are
ต้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด
all free.
Like กด Share กด Subscribe ให้
Since when did you start quoting Lobo?
ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อกับคลิปหน้านะฮะ อยากให้ผมเล่น Far Cry ภาค
When I finally saw past my own bullshit,
6 อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะฮะ ก็
and all that remained was the truth.
เดี๋ยวผมจะกลับมาจัดให้นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นเกมอื่นก็
<laughs> Lobo did have a way of cutting through bullshit.
บอกนะครับยังมีโปร เจกต์ Assassin's Creed Valhalla อีกอันนึงที่ผมยัง
She was here now.
อยากจะเอามา cast นะครับผมแต่ก็
Be to see us and Carlito.
ขอเช็คสเปคก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะกระตุกขนาดไหนนะฮะว้าว นี่เป็นถ้ำเก็บรถถังของเราวะเนี่ย ค่อนข้างสวยนะดูดิน้ำตกโอ้โหแม่งไหลโคตรเร็วเลยน้ำตก <laughs> ไม่ใช่น้ำตกเขาเรียกว่าลำธารกูพูดผิดอีกแล้ว <laughs> ดูโอ้โหไหลเร็วมากภาพกลางคืนสวยมากเลยนะฮะ เป็นไง บรรยากาศดีๆนะฮะใครที่อยากเล่นก็ลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับผมวันนี้ก็ ลาไปนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้ยไฟไหม้ตัวชิบหายแล้วลงน้ำก่อน <laughs> โอเควันนี้ก็ลาไปนี้ก่อนแล้วกันนะไปแล้วพูดหลายรอบแล้วเนี่ยกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ